สวัสดีครับ วันนี้ช่องอาการไอทีมีสาระมีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดมานำเสนอนะครับ จะมีอยู่ สอง แพ็กเกจ สอง โปรโมชั่นนะครับ แพ็กเกจที่ หนึ่ง คืออินเทอร์เน็ต ไม่อั้นไม่ลดสปีดใช้งานได้ สามสิบ วัน ความเร็ว สามสิบ เมก ราคา สองร้อย บาท และเน็ตไม่อั้นจำนวน สามสิบ วันแบบเต็มสปีด เต็มสปีดคืออะไรครับผมสังเกตดูนะครับ แพ็คที่ หนึ่ง อยู่ที่ สามสิบ เมกนะครับ แพ็คที่ สอง เต็มสปีดก็คือไม่อั้นไม่ลดสปีดและไม่จำกัดปริมาณเมกด้วยนะครับ ในราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หรือถ้าท่านใดบอกว่าอยากสมัครทีเดียวครั้งเดียว ใช้ได้ สอง เดือน แต่ราคาลดลงหน่อยได้ไหมก็มีนะครับผมสามารถสมัครได้ทีเดียวครั้งเดียวแบบเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดแบบเต็มสปีดไม่ลดปริมาณการใช้งาน ไม่จำกัดจำนวนเมกสมัครทีเดียวครั้งเดียว หกสิบ วัน ราคาก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการสมัครทั้งหมดจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับสำหรับเครือข่าย Ais และ Dtac ถ้าสนใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลการสมัครอินเทอร์เน็ตมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับผมผมขอแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสำหรับโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นของทางด้านเครือข่าย True Move นะครับ ซึ่งโปรของ True Move S เนี่ยไม่ว่าท่านจะใช้โปรอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านมีเครื่องที่รองรับระบบ ห้าจี เครือข่ายของ True Move S จะสามารถจับระบบ ห้าจี หรือตัวเครื่องของท่านจะสามารถจับระบบ ห้าจี ได้ทุกเครื่องเลยนะครับ ซึ่งความเร็วก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่ของท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็ขอแจ้งก่อนนะครับ สามารถสมัครได้ทั้งซิมใหม่และซิมเก่านะครับผมสำหรับวิธีการสมัครเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปแล้วกัน แต่ในส่วนของ รายละเอียดและรหัสการสมัครไปรับชมกันได้เลยครับ ในส่วนของรายละเอียดและรหัสการสมัครนั้นนะครับ ผมขอแจ้งให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันก่อนนะครับว่าโปรนี้นะครับ จำหน่ายหรือสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ตรงนี้นะครับผม สิบเจ็ด ธันวาคม นะครับ สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับผม โดยการสมัครนั้นสมัครได้เพียงแค่ สามสิบ วันต่อ หนึ่ง รหัส ซึ่งถามว่าโปรนี้จะต่ออายุไหม อันนี้ผมเคยสอบถามในหน่วยงาน True แล้วเขาก็ไม่ได้แจ้งว่าจะต่อหรือไม่ต่อนะครับ เขาเพียงแต่ว่าโปรนี้เป็นโปรที่กดสมัครแล้วจะใช้งานได้เพียง สามสิบ วันเท่านั้น เขาแจ้งมาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ใช้เบอร์เก่าอยู่นะครับ และต้องการสมัครช่วงนี้เน็ตหมดพอดี โปรอะไรก็แล้วแต่หมดพอดี หรือท่านก็ยังมีโปรเก่าอยู่ สี่ เมก สิบ เมก อยากจะอัพสปีดเน็ต ให้เป็นความเร็ว สามสิบ เมก และสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ให้เติมเงินเข้าไปจำนวน สองร้อย บาท ซึ่งราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับผม สมัคร หนึ่ง ครั้งใช้ได้เพียง สามสิบ วันนะครับ ผมขอแจ้งอย่างนี้ก่อนในส่วนของการที่จะมีการต่อโปร หก เดือน สาม เดือนอะไรไหม อันนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะมาอัพให้ ในส่วนของผู้ที่ซิมเก่าเบอร์เดิมสมัครได้ไหม ผมบอกได้เลยนะครับว่าได้ แต่ท่านจะต้องทดลองทำอย่างนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ อ่าตัวท่านเนี่ยปิดเน็ตมือถือไปก่อน อันดับแรกเลยนะครับ สอง เงินในมือถือของท่านจะต้องไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้ามีพอหักระบบจะหักตัดออกไปเลยนะครับ สมมติท่านมี สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท อะไรแบบนี้ก็สามารถสมัครได้นะครับผมอ่าอย่างเช่นนะครับ มี สิบ บาท ยี่สิบ บาท ให้ท่านทดลองกดได้เลยดอกจันตามนี้นะครับผมอ่าผมจะวงกลมให้ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสองเก้าหกสี่เหลี่ยมโทรออก สำหรับซิมเก่าก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเติมเงินนะครับ ปิดเน็ตก่อนกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสองเก้าหกสี่เหลี่ยมโทรออก เป็นโปรได้เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ความเร็ว สามสิบ เมกนะครับผม ถ้าระบบตอบกลับมาว่าเงิน ในการตัด หรือยอดเงินของท่านไม่เพียงพออะไรแบบนี้นะครับผมแสดงว่าเบอร์เก่าของท่านสามารถสมัครได้นะครับผมก็ให้ท่านทำการเติมเงินในจำนวน สองร้อย บาท และ ให้ท่านกดรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปด อ่ะขอโทษนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสอง แปดสองเก้าหกนะครับผม ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสองเก้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกแล้วก็ทำการสมัครได้เลยครับผมโปรนี้ก็เหมาะกับคนที่ตอนนี้เน็ตไม่มีนะครับผมแล้วก็ เหมาะกับคนที่บอกว่าอยากจะ up speed เน็ตหน่อยสี่เมกสิบเมกมันอ่ะสี่เมกสิบเมกมันช้าไปอะไรแบบนี้นะครับผมย้ำนะครับว่า สมัครครั้งหนึ่งใช้งานได้เพียง สามสิบ วันเท่านั้นนะครับและ จะต่ออายุอัตโนมัติไหมหกเดือนสามเดือนอะไรแบบนี้อันนี้จะต้องรอในอนาคตนะครับว่าทางระบบเครือข่ายจะต่อให้หรือเปล่าในส่วนของ การเปิดซิมใหม่ท่านสามารถเติมเงินเข้ามาได้เลยครับจำนวนสองร้อยบาท ย้ำนะครับจำนวนสองร้อยบาทแล้วก็กดรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสองเก้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกแล้วทำการสมัครได้เลยนะครับผมสำหรับซิมใหม่สำหรับซิมเก่า ถ้าทดลอง กดรหัสสมัครแล้วขึ้นว่ายอดเงินไม่เพียงพออันนั้นท่านสมัครได้ครับแต่ว่าถ้าท่านต้องการสมัครโปรนี้ให้ท่านไปเติมเงินให้ครบสองร้อยแล้วก็กดรหัสสมัครได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับโปรเน็ตไม่อั้น ไม่ลด speed นะครับความเร็วสามสิบเมก ในราคาสองร้อยบาทรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสองเก้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผมใช้งานได้สามสิบวันนะครับผม การสมัครสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแรกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นโปร อินเทอร์เน็ต ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับผมแต่อันเนี้ยจะไม่จำกัดปริมาณจำนวนเมกนะครับผมก็คือเมื่อกี้นี้นะครับโปรแรก สองร้อย บาทก็คือเขาจะจำกัดปริมาณความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เมกแต่โปรนี้ไม่จำกัดปริมาณ จำนวนเมกก็คือวิ่งสูงสุดคือเต็ม speed เลยครับ ท่านอยู่ใกล้เสามากน้อยแค่ไหนเต็ม speed เลยครับผมไม่มีการไม่มีการอั้นนะครับมือถือท่านเร็วแค่ไหนเต็ม speed เลยครับผมเอาไปสุดๆเลยครับโปรนี้นะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed แบบเต็ม speed นะครับผมใช้งานได้ สามสิบ วันเช่นเดียวกันจะมีการต่ออายุอัตโนมัติ สาม เดือน หก เดือนอีกหรือเปล่าอันนี้ทาง True Move ยังไม่ได้แจ้งมานะครับเบื้องต้นก็สมัคร ครั้งนี้ใช้ได้ สามสิบ วันก่อนนะครับผมอันนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับในส่วนของการสมัครนั้นโปรนี้นะครับสมัครได้ตั้งแต่วันที่วันที่เท่าไหร่ครับผม ตามนี้นะครับเช่นเดียวกันเลยครับสิบเจ็ดธันวาคมหกสิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสิบสี่นะครับผม เป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับให้ท่านไปเล่นเน็ตกันแบบเพลินๆในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดูหนังฟังเพลงเปิดเพลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมสำหรับโปรนี้นะครับ ความเร็วเต็ม speed นะครับผมราคาสามร้อยบาทในส่วนของคนที่ใช้ซิมเก่าเบอร์เดิมอยู่ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันเลยครับเหมือนกับโปรที่แล้วก็คือให้ท่านปิดเน็ตมือถือก่อน เงินในซิมการ์ดของท่านอย่าเพิ่งเติมนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งเติมให้ทำการทดลองกดรหัสสมัครก่อนก็คือ อะไรครับผมตัวนี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน แปดสองเก้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกแบบนี้นะครับผมทดลองกดดูก่อนอย่าเพิ่งเติมเงินนะครับปิดเน็ตก่อนนะครับ หลังจากที่ท่านกดแล้วถ้ามีข้อความว่าเงินจำนวนเงินของท่านไม่เพียงพอต่อการหักโปรอะไรแบบนี้นะครับผมแสดงว่าเบอร์เก่าซิมเดิมของท่านสามารถสมัครโปรนี้ได้นะครับถ้าท่านชื่นชอบโปรนี้เน็ตไม่อั้นเต็ม speed ใช้งานได้สามสิบวันก็ให้ท่านไปเติมเงิน ในราคาสามร้อยบาทแล้วก็กดรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันแปดสองเก้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับผมก็จะทำการสมัครให้ท่านนะครับใช้งานได้สามสิบวันในส่วนของผู้ที่เปิดซิมใหม่อันนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนครับเพราะว่า อันเนี้ยส่วนมากโปรที่ซื้อซิมใหม่ๆเนี่ยจะสมัครได้ทุกซิมอยู่แล้วเนาะก็คือให้ท่าน ซื้อซิมใหม่ หรือรับซิมฟรีที่เซเว่นนะครับผมก็คือซิม True Move นะครับ อ่าแล้วก็ให้ท่านเติมเงินเข้ามาสามร้อยบาท ซึ่ง โปรนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเน็ตไม่อั้น สามสิบ วันเต็มสปีด เต็มสปีดก็คือ มือถือของท่านเร็วเท่าไหร่ เครือข่ายหรือเสาที่ท่านรับสัญญาณอยู่ ปล่อยความเร็วเท่าไหร่ ก็ได้เต็มสปีดตามนั้นเลยครับผมไม่จำกัดความเร็ว ซึ่งราคา สองร้อย บาทจะจำกัดความเร็วอยู่ที่ สามสิบ เมก แต่โปรนี้ไม่จำกัดความเร็วเลยครับ ราคา สามร้อย บาทนะครับผม ในส่วนของรหัสสมัครย้ำอีกครั้งนะครับ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดสองเก้าห้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับสำหรับใครที่มีเน็ต สอง เมก สี่ เมก สิบ เมก อยู่แล้ว ถ้าต้องการสมัครไว้ใช้งานในช่วงปีใหม่นี้ก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมไม่เกี่ยวกับโปรเก่า ถ้าโปรนี้หมด โปรเก่าท่านก็ยังคงต่ออายุเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ถูกทำการยกเลิกสำหรับโปรเก่า เขาจะสับเปลี่ยนความเร็วมาใช้โปรใหม่ตัวนี้แทนก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าโปรเก่าท่านหมดอายุลงก็ให้ท่านใช้โปรนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ไปเติมเงินโปรเก่าเดี๋ยวมันก็จะต่ออายุอัตโนมัติเหมือนเดิม ส่วนโปรนี้จะต่ออายุอัตโนมัติไหมอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในส่วนของโปรโปรเน็ตนะครับผมไม่อั้นแบบ สามสิบ วันนี้นะครับผมสามารถเล่นได้แบบเต็มสปีดเนี่ยเขายังมีโปรแบบสุดคุ้มก็คือให้สมัครทีเดียวครั้งเดียว เป็นโปรโมชั่นแบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ฟังดีๆนะครับผมจากเดิมที่ท่านต้องเติม สามร้อย บาท ถ้าสมัคร สอง เดือนก็เป็น หกร้อย ถูกต้องไหมครับ ถ้าท่านสมัครครั้งเดียวเลย เขาจะลดให้ท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ท่านใช้งานได้ สอง เดือนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าหรือซิมใหม่ที่เพิ่งเปิดใหม่ก็ตามแต่นะครับ โดยให้ท่านเติมเงินไป สี่ร้อยห้าสิบ บาท ได้เน็ตไม่อั้นแบบเต็มสปีด ไม่ลดหรือจำกัดปริมาณอะไรแต่อย่างใดนะครับผม เหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท จากปกติ หกร้อย บาทเท่านั้น รหัสกดสมัคร ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดสองเก้าเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกสำหรับโปรนี้ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับผม และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ทาง True Move S จัดให้ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ย้ำอีกครั้งนะครับผม เป็นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้น สามสิบ วัน ความเร็ว สามสิบ เมก เดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าสองหก อ่ะ ขออธิบาย ขอ ขออภัยนะครับผม ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดสองเก้าหก สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ สองร้อย บาท แต่ถ้าท่านบอกว่า เอ้ย ต้องการแบบเต็มสปีดก็เติมเงินเข้าไป สามร้อย ทั้งซิมเก่าซิมใหม่นะครับ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดสองเก้าห้า สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่า โอ้โห อยากได้ สอง เดือนเลย ชอบเหลือเกินโปรนี้ โปรเน็ต ไม่อั้นเต็มสปีด จากปกติเดือนละ สามร้อย ถ้าสมัคร สอง เดือนก็ หกร้อย ถูกต้องไหมครับ แต่ทาง True Move S เขาจัดให้ลดราคาไปเลยจาก หกร้อย เหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ รหัสกดสมัคร ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดสองเก้าเจ็ด สี่เหลี่ยมโทรออก แต่โปรนี้จะต้องเติมเงิน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ และกดสมัครทีเดียวครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้ สอง เดือนเต็มนะครับผม ในส่วนของโปรที่ สอง เมก สี่ เมก สิบ เมก อะไรแบบนี้ ถ้าท่านต้องการแบบนั้นเดี๋ยว ถ้าชื่นชอบพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปหารายละเอียดมาให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับโปรตัวนี้ให้ท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่างไรแล้ว ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์ โปรนี้เป็นโปรโมชั่น ของ True Move S นะครับผมระบบเติมเงิน ซึ่งระบบเติมเงินสามารถใช้ได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าซิมใหม่ สวัสดีครับ